ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว เช็คให้ชัวร์ข่าวนี้ปลอม เปิดเกณฑ์รับเงินคนละครึ่งแบ่ง สาม กลุ่ม แจกสูงสุด สองพันสี่ร้อย บาท ช้าก่อน อย่ารีบด่วนสรุป กรณีที่มีการให้ข้อมูลทางสื่อออนไลน์ เกี่ยวกับหลักเกณฑ์คนละครึ่ง ว่าจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มคือ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสาม ล้านคน ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีจำนวน เก้า ล้านคน และผู้ที่อยู่ในระบบภาษีจำนวน สิบเอ็ด ล้านคน โดยแจกเงินสูงสุดถึง สองพันสี่ร้อย บาท ในเรื่องนี้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลัง ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่า ข้อมูลข้างต้นนั้นเป็นข้อมูลปลอม โดยขณะนี้กระทรวงการคลังยังคงอยู่ระหว่างการพิจารณาออกแบบหลักเกณฑ์ เงื่อนไข และรายละเอียดการดำเนินโครงการคนละครึ่งอย่างรอบคอบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะต้องนำเสนอรายละเอียดต่างๆต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อให้ความเห็นชอบก่อนจึงจะดำเนินโครงการได้ ตั้งสติพิจารณาสักนิดไม่หลงผิดเชื่อข้อมูลลวง ตรวจสอบข้อมูลโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลัง